ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจี๊ยบขึ้นรูปตัวอย่างนะคะให้กับคุณพี่ที่อยากจะได้เป็นพีโอนีขนาดเล็กนะคะ พีโอนีขนาดเล็กค่ะคือตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะเจี๊ยบขึ้นรูปให้ดูนะคะความกว้างของหน้าดอกนะคะก็จะประมาณ4เซนค่ะนะคะตัวเดิมนะคะที่เราใช้กันอยู่แล้วนะคะเขาจะกว้างนะคะหน้ากว้างประมาณ5เซน นะคะ ประมาณ5เซนค่ะ นะคะประมาณ5เซนขยายได้อีกนิดหน่อยนะคะสังเกตจากตรงนี้นะคะเวลาเราจับเขาขยายคือมันจะบานออกได้นะคะ มันจะบานออกได้ค่ะ แบบนี้นะคะ พีโอนี่นะคะขนาดใหญ่นะคะก็จะประมาณนะคะความกว้างหน้าดอกจะกว้างประมาณ5เซนนะคะสามารถที่จะบานได้อีกนิดหน่อยนะคะ เนาะประมาณนี้นะคะส่วนพีโอนี่เล็กนะคะ พีโอนี่เล็กค่ะประมาณ4เซนค่ะนะคะ ประมาณ4เซนนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยากจะได้เป็นพีโอนี่เล็กนะคะแบบนี้เลยนะคะเจี๊ยบ ขึ้นรูปให้ดูแล้วเป็นแบบนี้นะคะหน้าดอกนะคะ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีก้านนะคะมีเกสรมีก้านแบบนี้ให้เราได้จับถนัดนะคะ แบบนี้นะคะพีโอนี่เล็กนะคะเป็นพีโอนี่เล็กค่ะ ก็กำลังน่ารักค่ะขนาดดอกกำลังน่ารักพอดีอันนี้คือพีโอนี่ใหญ่นะคะ ขนาดปกติที่เราใช้กันอยู่แล้วค่ะนะคะอันนี้คือพีโอนี่เล็กนะคะ อยากได้เพิ่มเติมสีอะไรนะคะแจ้งมาได้เลยชุดนี้นะคะเป็นงานกระดาษสาแท้ 100% นะคะ รับประกันความสวยนะคะแล้วก็ขึ้นรูปงานนะคะออกแบบดีไซน์งานได้หลากหลายรูปแบบนะคะแล้วแต่เลยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะส่วนเรื่องสีนะคะทำได้ทุกสีค่ะชอบสีอะไรแจ้งสีมาได้เลยนะคะเป็นพีโอนี่ใหญ่แล้วก็พีโอนี่เล็กนะคะมีก้านนะคะให้เราได้จับนะคะขึ้นรูปงานได้สะดวกค่ะงานกระดาษสาแท้ 100% นะคะพีโอนี่นะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ติดตามนะคะอยากได้แบบไหนแจ้งมาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ